สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับมาตามมาต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีนะครับวันที่ 1 เดือน 12 2568 ครับลาวสามัคคี แล้วก็ สามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP วันนี้ขออนุญาตลงแนวทางใหม่เลยเนาะผมลงคลิปไม่ทันนะครับ เรามาดูสามัคคีนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตลงแนวทางใหม่ไปเลยนะครับ แนวทางก็ตามเดิมเนาะนะครับการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับก็ขอให้สมาชิก FC ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เรามาดูสามัคคีนะครับวันนี้เลขเด่น ครับได้เลข7กับเลข8ผมเน้นในที่เลข8นะครับใครชอบเลข7จับที่เลข7ส่วนตัวประกบนะครับ450ก็จะเป็น48 58 80นะครับวันนี้ขออนุญาตจับสับไม่จับ3ตัวเนาะนะครับหรือว่าเธอจะเอา5จับไปเลยเนาะจะเป็น1 8 1 8 4 1 4 8เนาะนะครับ ครับต่อที่สามัคคี VIP สามัคคี VIP วันนี้เลขเด่นนะครับ ไว้ที่4กับ5 ส่วนตัวประกบนะครับ1 2 7ก็เน้นในที่เลข5นะครับก็จะเป็น15 25 57 3ตัว จะไปที่3 1 5ก็เน้นในที่15นะครับกับต่อที่ VIP นะครับ VIP เลขเด่น ได้เลข6กับเลข2ตัวประกบนะครับ ตัวประกบได้289มันชนเลข2เนาะ ก็ขยับไปแล้วกันเนาะเป็น3 8 9 3 8 9ก็จะเป็น เน้นที่เลข6นะครับก็จะเป็น6 6 3 6 8 6 9ส่วน3ตัว1 6 9นะครับ เน้นในที่69ครับก็ตามนี้เนาะใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก FC ทุกท่านโชคดีนะครับในวันที่1เดือน12 2568นะครับโชคดีทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ